ทำไมพวกเราจึงมองไม่เห็นเทวดา ก็เพราะว่าความถี่จิตของเรานั้นต่ำกว่าเทวดา เฮาอยากเห็นเทวดาก็สร้างความถี่ขึ้นที่แหละมันสูสีกัน เพราะง่ายๆว่าตอนนี้เฮาแล่นชั่วโมงละสิบกิโลเมตร เทวดาเขาแล่นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างสินะ ขณะอยากเห็นเทวดาเฮาก็สร้างให้ได้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสำคัญก็เห็นรถเคี่ยงกันไป เคี่ยงกันไป ตอนนี้จิตเฮามันหยาบแห้ง มันคนละเวอร์ชั่น อ่าคนละเวอร์ชั่น ขณะอยากเห็นผีก็เพียงแค่สร้างความละเอียดของจิตขึ้นจิตขึ้นนั่งสมาธิไปบางคืนเต็มไปเบิดทั้งผีทั้งเทวดาเต็มไปเบิด แต่ว่าเรามองไม่เห็นเพราะเรามันหยาบจิตหยาบมาก แต่เทวดาเขามองเห็น ดังนั้นเวลาพระเข้าฌานสมาบัติเวลาพระบรรลุธรรมเวลาคนนั่งสมาธิแล้วจิตมันบรรลุ ขึ้นไปสู่เบื้องสูงนี่เทวดาเขาจะดีอกดีใจ เขาจะประกาศก้องขึ้น ตั้งแต่เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหา ตาวติงสานังขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปจนดุสิตอายามาดุสิตนิมมาลลติ ปรินิมิตสวัตติ จนไปจนถึงอิติหาเนนะกเตนะมุหุเตนะยาวะพมโลกาสัทโทอภุคชิ อายัญจะทัสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโน เสียงของเทวดานี่ดังก้องขึ้นไปสู่พรหมโลก ยาวะพมโลกาสัทโทอภุคชิอายัญจะทัสหัสสีโลกธาตุเมื่อโลกธาตุหวั่นไหวมันแตกโตระบบแตกตัวของอะตอมของจิตยิ่งใหญ่กว่าระบบแตกตัวสูตรที่ทำระเบิดปรมาณูของไอน์สไตน์ แต่นั้นมันเป็นเรื่องหยาบๆแต่ว่าเรื่องแตกตัวของจิตนี่ เห็นบอกที่ว่าเรื่องแผ่เมตตาดิบ่แม่นเรื่องเล่นเด้อ เอาอย่างพัญญาถ้าทำได้ทุกวันที่อาตมาเล่าให้ฟังไม่ใช่เรื่องเล่นนะ อันที่บอกว่าเออกันสามีเพิ่นไปกินเหล้าเพิ่นบอกกลับมาเนี่ยเฮาก็ดีอยู่ซ้ำเก่าเฮาบ่ลดลงเลยแม้แต่เส้นเดียว เฮาก็ตั้งจิตดีอยู่ซ้ำเก่าโอ้ยสงสารผัวเขาก็เมื่อยมาอยู่แล้ว อาจจะติดหนี้มาพร้อมอาจจะเมาเหล้ามามันหลายกระทง เฮาก็แห่งสงสารแนมกันแห่งสายตาสงสารนี่นะ เฮาก็เว้ามวนๆแต่ละมือเทวดาเขามองดูอยู่ว่าเออนี่โอ้ยเมียผู้นี้จะมันเป็นเทวดา ไปกินข้าวก่อนเฒ่าเอ้ยเจ้าคือสิเมื่อยมาเนาะ ไปอาบน้ำกินข้าวเด้อแนวใดเจ้ามักเจ้าสอบก็เฮ็ดให้แล้วล่ะ แต่งไว้อยู่ในโรงครัวแหละเอาเสื่อมาข้อยสิไปซักให้ เอาเสื่อไปซักให้เพิ่น ทำได้ ใครทำได้อย่างนี้เป็นเทวดาเป็นๆไม่ต้องไปรอตาย ถ้าสมมติว่าสามีเขาไม่ดีขึ้นมาล่ะเสียไหม มันก็บ่เสียมันสิบ่เห็นบ่เสียบนไหนนี่เฮาก็เฮาแห่งดีขึ้น เออแต่นี่ถ้าเกิดสามีก็ ฟิวขาดไปแล้วภรรยามาฟิวขาดอีก ลูกจะไปพึ่งใครล่ะสิ หาหลักเกาะบ่ได้เลย เมื่อใดก็กอดลูก พ่อเพิ่นบ่ทันมาหรอกลูก แม่สิเป็นหม่องเพิงของลูกลูกจะตกอกตกใจพ่อเพิ่นอาจสิกลับมาไวๆ อาจจะติดธุระธุรังหยังก็เว้าจังสิให้ลูกฟังตอนนี้แม่สิเป็นทั้งหอมโพทั้งหอมไส้ของลูก เว้าจังสิม่วนๆซุมื้อแล้วก็เฮ็ดด้วยความจริงใจอย่าเฮ็ดแบบประชดประชัน บางมื้อก็คณะจะแก้เสือสิไปซักให้โอ้แสดงว่างอนเจ้าลมฟาดหินแม่นบ่นี่ คอยสิไปหายามาทาให้เด้อ เด้อเฒ่าเด้อ แล้วก็ไปหายาแดงมาทาให้ดูแลรักษา ทำได้อย่าไปให้จิตตกสิแต่นี่โอ้ยเรามันรักษาคุณธรรมไม่อยู่ อันที่พูดนี่ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายภรรยา สามีก็ทำเหมือนกันเลยเกิดภรรยาเป็นจังซั่น เอ้า ขันสมมติว่าฝ่ายภรรยาเป็นบ้าง กลับเด็กเด็กไพ่กระเป๋าหน่อยๆเพิ่นนั่นล่ะวี่แว่นแว่นแว่นมา ย่างแกงดากแกงกลมา เฮาก็เป็นฝ่ายผัวก็หุงข้าวถาเขาง้อมง้อมอยู่ โอ้ยมามาแล้วบ่เฒ่าว่าซั่นเป็นจังไดน้อ ข้าวหยังเขาก็เฮ็ดถาแล้วล่ะ อัน ใหญ่แมงมุมอยู่ในห้องน่ะ ข่อยมีวิธีพิชิตมัน โอ้ยข่อยไปยืมผู้แล้วบันไดจากวัดผู้แล้วมาง่อยขึ้นไปต่อย เจ้าบ่มาเห็นตอนข่อยต่อยใหญ่แมงมุมโอ้ยข่อยพิชิตมันสุดยอดมื้อนี้ เว้าเรื่องความยิ่งใหญ่ให้เมียเฮาฟัง อ่า อันหมอที่เจ้าเคยถูนั่นโอ้ยข่อยหูวิธีถูแบบทางลัดเด้อนี่ข่อยถูได้ร้อนไวกว่าเจ้าอีกว่าซั่น อ่า เว้าผลงานโดดเด่นของเฮาให้เมียฟัง อ่า ต้องพิชิต งานในครัวเรือนเจ้าไปเบิ่งได้ขอจัดไว้อู้เรียบร้อย อันอันสุดที่เจ้าแก้ไว้เมื่อวานก็ซักผ้าไว้เรียบร้อยแล้ว คือกันจิตจะให้ตกฝ่ายชายจะให้จิตตก หันเมียมันสิมึนก็ลองเบิ่งอ่า เอามันสิมึนได้พอสัปดาห์บ่ คันมันสิมึนตอบอีกเขาก็คล้องไว้ซ้ำกันนี่แหละบ่จะให้มันลดลง สมมติว่าเข้าไปบ่กลับมาเลยเขาสิไปอยู่กับผู้ใดก็สร้าง เฮากะ สีเขาถงปุ๋ยยังนำไปส่ง อ่า ย่านเขาทุกข์ย่านเขายากย่านเขาไปบ่ได้ดับบ่ได้ดี ฝ่ายสามีก็เฮ็ดแบบเดียวกันกับฝ่ายภรรยาที่พูดที่ไม่ได้พูดให้ขำนะเป็นคุณธรรมชั้นสูงเลย ถ้าใครทำได้อย่างนี้คนคนนั้นชาตินี้สิบชาติข้างหน้านี้ไม่ตกนรก เวลาผัวกินข้าวเฮาจอบเบิ่ง บางคนนี่นั่งกินข้าวเศร้าน้ำตา กูนี่มันสัวตายเมียกูดีซ้ำนี่กูมาสัวตาย นั่งกินข้าวห้องห้องมองหายไป ในที่สุดคุณธรรมในครอบครัวมันจะเกิดขึ้น ต่อให้ผู้หญิงคนใดงามสำใดมีเงินทำใดก็ดึงผัวเข้าไปว่าได้ถ้าดีซ้ำนี่นะถ้าดีได้ซ้ำนี่อีหลีนะ หรือถ้าภรรยาเป็นเป็นฝ่ายเสียหรือลังเทือเขากลับมาขอกราบงามๆเขาขอลาไปตามทางของเขาเขาว่าเขาดีผสมเฮา นี่มีตัวอย่างหลายคนแล้วนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้จริงๆเขาก็บอกเขาถ้าเขาทำไม่ได้จริงๆเขาจะมากราบงามๆเลย เขาบอกว่าผัวข่อยดีแห้งข่อยอยู่น้ำเหล้าบ่ได้ ผัวข่อยดีเกินกลัวข่อยนี่มันซัวมันเลวแห้งเขาสิไปตามทางของเขา นั่นคือสัตว์โลกย่อมคบกันตามธาตุธาตุโสวะภิกขเว สัตตาสั่งสั้นตันติสเมติแสดงว่าบุญวาสนาของเขาเฮ็ดมาน่ะบ่คู่เคียงกันกับเฮา ทางมันบังเอิญมันมามาจวบกันระยะหนึ่งเท่านั้นเอง สร้างกรรมมาได้ร่วมกันส่วนระยะหนึ่ง เนี่ย ในเรื่องเรื่องกรรมเนี่ยโอ้ยยิ่งเรียนยิ่งสนุกมาก ไม่ว่าจะพูดในแง่ใด มีผู้หญิงคนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าพราหมณ์ ว่าข้าแต่พระองค์พระเจริญบุคคลหวังจะเกิดมาเป็นคู่ชีวิตกันตลอด จะต้องทำยังไง บ่ต้องไป จุดธูปจุดเทียนสาบานต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้า สายันสัญญาเขาลองว่าประโยชน์ อะไรในคำ สาบาน ที่หลงสมสารเที่ยวไปการกราบให้หลงโทษท่าน ปรากฏว่าสาบานเฉยๆแต่ว่ามันก็จิตใจมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ต่อให้ไปจดทะเบียนบอกว่าเป็นสามีภรรยาอย่างนี้ก็ตามแต่ว่าใจมันไม่เป็นคุณธรรมมันไม่พร้อมมันก็ไม่เป็น พระพุทธเจ้าจะบอกว่าคนที่จะเป็นคู่ชีวิตกันได้ถาวรทั้งชาตินี้และชาติต่อไปคนนั้นต้องมีสมศีลา สมศรัทธาสมศีลา สมจาคะและสมปัญญา มี ศรัทธาเสมอกัน มี ศีลเสมอกัน มี จาคะเสมอกันมีความเสียสละอารมณ์อร่วยเสมอกัน และก็สุดท้ายคือมีปัญญาเสมอกัน บางทีสามีไปวัด ภรรยาไม่เห็นดีด้วย บางทีภรรยาไปวัด ผู้เป็นผัวนี่ แม่นไปมักพระบ่ แม่นไปมักพระบ่ พูดถากถางอยู่นี่ปัญญาน่ะศรัทธาจะตายอยู่แล้วแต่ได้ยินสามีพูดอย่างนี้ บางคนนี่ร้องไห้เลยมาพูดให้ฟัง หนูเสียจังไดอาจารย์ เพิ่นคือว่าแนวนี้ สิให้หนูว่างโตจังได นี่คือเขาเรียกว่า สามีผีแต่ภรรยาเทพ เท วิยาสัตทิงชวายะวสติ ภรรยาเทวดาอยู่กับสามีผีลักษณะนี้ มันมันบ่มันบ่สมกัน แต่มารู้จักหลายคนเหมือนกันที่สามีกับภรรยาเนี่ยโอ้ย มีปัญญาเสมอกันมีศีลเสมอกันมีศรัทธาเสมอกัน พากันไปวัดไปว่าผู้ผัวก็ถือศีลแปดอยู่ทั้งหนึ่งผู้เมียก็ถือศีลแปดอยู่นั่งสมาธิ เขาก็อยู่ด้วยกันได้มีความงดงาม กลับไปอยู่บ้านก็ไปถือศีลห้าก็อยู่กันฉันสามีภรรยาปกติมันไม่ได้เสียหายอะไรตรงไหน คนแบบนี้เป็นเทวดาทั้งสองฝั่ง เนี่ย มันก็อยู่ในประเด็นของเรื่องกรรมเองกรรมนี่ มันจะเรียกว่า ดี เอ็น เอ กรรมก็ได้พูดให้ทันสมัยขึ้นมานิดหนึ่ง เวลาคนเราตายลงไปเผา มันเผาแขนขา เอ็นเนื้อกระดูกม้ามตับไตไส้ปอดไส้น้อยไส้ใหญ่นี่เผาถือเผาไปเบิด สิ่งที่ไม่ถูกเผาคือกรรมมันเผาไม่ได้มันไปกับจิต จิตมันก็ไปเกิดไปปฏิสนธิปั๊บ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตเกิดมาได้ก็มีสามส่วน มาตา มาตาปิตโรสันนิปติตาโหนติ คือมารดากับบิดานั้นต้องอยู่ร่วมกัน สองก็คือ อุตุนีจะโหติมารดามีไข่สุก อันที่สามคือคันทัพโพปัจจุปัตติโต มีคันทัพพะอย่างลงคือมีปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณตัวนี้แหละคือผู้ที่จะมาเกิดถ้าขาดส่วนสุดท้ายไปนี่ถ้ามีแต่สองส่วนแรกนั้นแท้ง ไม่ฆ่าก็แท้งเอง ดังนั้นมันต้องครบทั้งสามส่วนมีปฏิสนธิวิญญาณอย่างลงไป ปฏิสนธิวิญญาณตัวนี้แหละคือคนจะมาเกิดลูกยักษ์ลูกเปรตลูกยังสิมาเกิด บางทีแต่อย่างพระเจ้าอาชาติศัตรูจะมาเกิดใช่ไหม แม่แพ้ท้องอยากกินเลือด อยากกินเลือด จนจอยเบิดผัวก็รอถามไปอย่างเถ่าเจ้าคือจอยแห้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ม่านมาเนี่ย โอ้ย เราก็บอกบอกมาสงสารผัวสิบ่บอกได้จังไหนว่าอยากเลือดเจ้าอ่ะ แล้วก็ถามรอถามเนาะ ถามแต่เมียนี่รู้แล้วว่าลูกนี่จะเกิดมาลูกมาฆ่าพ่อ เพราะว่าไปให้หมอดูในมิตรกาทำนายหมอบอกว่านี่ลูกเจ้านี่พระเจ้าอาชาติศัตรู เป็นศัตรูพอตั้งแต่พระท่านเกิดเพิ่นก็เลยชื่อว่าอาชาติศัตรูแปลว่าเป็นศัตรูตั้งแต่ยังไม่ทันเกิด สิเกิดเกิดมาขาพอแม่แพ้ท้องอยากกินเลือดผัว เทวิยาโทหะโลอโหวตายังทักขิณพาหุโลหิตัง พระเทวีแพ้ท้องว่าไฉนหนอเราพึงได้ดื่มเลือดจากแขนเบื้องขวาของสามี ทักขิณพาหุโลหิตัง ถามขยันขย่อหลาแล้วก็บอกว่าเอ้า เจ้ามาคือมาบ่บอกข่อยตั้งแต่โดนไปเอาจอกมาละแม่เรา เอาจอกมาก็ มีดมาแล้วก็เชือดเลยแล้วเหลือตนเมียเราเหลือตนลูกเราบ่เสียดายได้เลือดบ่ย่านเก็บกรีดเลือดให้จอกตรงเมียได้กินเลือดนั่นจึงเศร้าแพ้ท้อง คนแพ้ท้องไม่ใช่ว่าคนคนแม่นั้นหิวลูกอยู่ในท้องผุนมันหิว ปฏิสนธิวิญญาณ คนที่อยากของเปรี้ยวนี่เขาบอกว่า คนที่มาเกิดลูกมาเกิดมาจากภพต่ำ หมายความว่าพวกซุ่มเบิดบุญโอ้ยไอ้ ไอ้ เบิดบาป พวกเบิดบาปมาจากภพต่ำมันสิมาเกิดเป็นคนน่ะนะสมมติว่าหมาแมวเป็ดไก่พวกสัตว์นรกมันเบิดเบิดเวรเบิดกรรมแล้วสิมาเกิดเป็นคน มันสิบอกล่างว่าแม่สิอยากของเปรี้ยว แต่คันอยากของหวานแสดงว่าซุ่มเบิด เบิดบุญจากสวรรค์สิมาเกิดเป็นคนพวกพวกเทวดาพวกพรหมพวกหยังก็สิมาเกิดเป็นคนสิอยากของหวาน ให้แม่นอยากลาภอยากก้อยอยากหยังกับพวกมันนี่กับลูกกันสิมาจากพวก ไอ้ อมนุษย์พวกยักษ์พวกคนท่านพวก เนี่ย ยักษ์ไอ้เทวดาชั้นต่ำมัน อยากกิน สดสดจะกินเลือดจะกินหยังบางทีมัน มันเกี่ยวพันกันนี่ก็เราความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างขันขันแม่กับขันลูกมันสัมพันธ์กันมันบอกเป็นนิมิตบอก นี่มันมันเรื่องกรรมนี่เรียนสนุกมากกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา ขณะเดียวกันสามเณรบัณฑิตจะมาเกิดบัดนี้ แม่อยากห่มผ้าเหลือง แม่อยากห่มผ้าเหลืองเหมือนพระนี่แพ้ท้องอยากห่มผ้าเหลือง อยากเฮ็ดบุญเลี้ยงพระ ห้าร้อยองค์นิมนต์พระมาเฮือน ก็เอาพระสารีบุตรนี้เป็นประธาน ก็นั่งฟังพระเทศอยู่ข้างหลังห่มผ้าเหลืองเถลอเถลออยู่เล่า บัดนี้หลังจากพระสันเพลแล้วก็ กินเข่าเด่นพระ พอกินเข่าเด่นพระแล้วห่มผ้าเหลืองแล้วกินเข่าเด่นพระแล้วจังเศร้าแพ้ท้อง อันนี้ ลูกคนนี้จะเกิดมาเป็นบัณฑิตเป็นสามเณรบัณฑิตบรรลุอรหันต์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ วันที่เขาจะบรรลุอรหันต์นั้น พระพุทธเจ้าก็มาช่วย เทวดาก็ช่วย สุริยะเทพนี่ต้องยุดดวงอาทิตย์ อย่าให้ดวงอาทิตย์คอยไปเดี๋ยวสามเณรออก ออกจากสมาธิตอนเราบรรลุแล้วเราสิบได้สันเพศ พอสามเณรสันเพศแล้วดวงอาทิตย์แล่นเบิดหันตกตูบเลย คนงงเอ๊ะมื้อนี้คือค่ำเร็ว อ่าเพราะว่าถ่ายสามเณรสันเพลก่อน อ่าสุริยะเทพ จัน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 ทเทพสุริยะเทพมาปกป้องเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยมาช่วยปกป้อง พระพุทธเจ้าก็ยังเสด็จมาสกัดกลัวพระสารีบุตรบิณฑบาตกลับมาเลี้ยงลูกศิษย์ คือแกไปบิณฑบาตกับอาจารย์ ไปถึง ไปถึงเหมืองน้ำเนาะเหมืองส่งน้ำก็เลยถามอาจารย์ น้ำมันมีชีวิตไหมไม่มีเอ้าไม่มีชีวิตทำไมมันไปตามคำสั่งของคน เพราะน้ำมันเฮ็ดห่วยคดมันก็คดน้ำนา อ่าน้ำบ่ได้คดได้แต่ห่วยมันคด อ่า น้ำบ่ได้ลึกได้แต่ห่วยมันลึก ทำไมมันก็ได้คิดเอ๊ะ เราเป็นคนแท้ๆทำไมจะบังคับตัวเองไม่ได้น้ำมันบ่มีชีวิตมันยังบังคับได้วะสิ เอ้าอาจารย์เอาบาตรไปซะว่าผมจะกลับไปทำสมาธิ พอกลับมาถึงมานั่งสมาธิม้วนขาเข้ามาโดยรอบหายใจเข้าหายใจออกเหมือนอานาปานสติสูตร พรุ่งนี้เช้าอาจจะได้พูดเรื่องนี้ วันนี้คงจะหมดเวลาเรื่องกรรมก็ไม่จบหรอก แล้วทีนี้ นั่งสมาธิอยู่พระพุทธเจ้าก็มาสกัด กลัวสารีบุตรจะ บิณฑบาตได้แล้วก็จะห่วงลูกศิษย์นะสิพ่ายบาตรล่วงขึ้นกุฏินะพระพุทธเจ้าก็มายืนดักอยู่ พอพระสารีบุตรกลับมาปุ๊บพระพุทธเจ้าก็ถามดูก่อนสารีบุตร เธอได้อะไรมา ได้ไม่ยังมาได้อาหารแล้ววะ อาหารนำอะไรมา อาหารนำเวทนา อาหารนำเวทนามาพระเจ้าค่ะแล้วเวทนาล่ะ นำอะไรมานำรูปมาพระเจ้าค่ะ เอ้าแล้วรูปนำอะไรมานำผัสสะมา สนทนากันเรื่องปฏิจจสมุปบาท สนทนาตอบโต้ธรรมปั๊บพระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่ารู้แก่ พระหฤทัยของพระองค์ว่าตอนนี้สามเณรบรรลุธรรมแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยปล่อยให้พระสารีบุตรเข้าไปในกุฏิ ลูกศิษย์ก็บรรลุธรรมพอดีเอาข้าวไปให้ลูกศิษย์ฉันทันเพลพอดี พอไม่ทันได้ยังไงเพราะดวงอาทิตย์หยุดอยู่ สามเณรฉันข้าวเสร็จดวงอาทิตย์แลนตุ๊บตก <laughs> นกงงเลยเอ๊ะทำไมค่ำเร็วเหลือเกิน เข้ารังไม่ถูก อันนี้เขาเขาเขียนไว้อย่างนั้นจริงในธรรมบทนะ นี่คือเรื่องของกรรมมันมันจะบอกนิมิตนะแม่แพ้ท้องอย่างนั้นแพ้ท้องอย่างนี้มันอยู่ที่มันเป็นกรรมสืบเนื่องกัน บางคนสมัยก่อนเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าจะมาเกิดนี่ พระนางสิริมหามายา ทรงนิมิตเห็นช้างสามเศียรเอาดอกบัวมา ถวายให้ นั่นคือคนมีบุญจะมาเกิดพระพุทธเจ้าจะมาเกิดปฏิสนธิยังพระครรภ์ของพระมารดานี่แผ่นดินไหวนะ แผ่นดินไหวใหญ่ แต่ว่าไม่ใช่ไหว แบบเกิดอันตราย เป็นการหวั่นไหวรองรับผู้จักมีบุญมาเกิด พระพุทธเจ้าจะไม่เกิดพร้อมกันสององค์เกิดเพียงครั้งละองค์เท่านั้น ถ้าเกิดสององค์นี้โลกไม่สามารถจักทานบารมีของพระองค์ได้ โลกจะแตกละลายเลย เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดกันเล่นๆนะบางทีอาจจะเอ๊ะเพิ่นคุยโม่เล่นมั้ง เรื่องพระพุทธเจ้านี่เราจะไปคิดเรื่องบางเรื่อง เรื่องที่ไม่ควรคิดมีอยู่สี่อย่างในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดอจินตยสูตร ข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดหน้าที่เก้าสิบเอ็ด พระพุทธเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสิ่งที่ไม่ควรคิดมีอยู่สี่ประการ เพราะจักนำมาซึ่งความกังวลจนนำไปสู่การเกิดวิกลจิตได้ คือก็หนึ่งเรื่องพุทธวิสัย เรื่องพุทธวิสัยก็คือเรื่องวิสัยของพระพุทธเจ้า บ่ต้องไปคิดว่าเป็นอย่างพระพุทธเจ้าจึงเกิดมาอย่างใดนะนะบอกยังไงเกิดมาปรับอย่างใดเลยนี่ สิไปคิดว่าอย่างกันนั่นมันเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้ามันเป็นเรื่องของเฮา เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นต้องเป็นบุรุษพิเศษอยู่แล้วล่ะมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแน่นอน อันแค่เกิดมาอย่างใดเนี่ยมันบ่แม่นเรื่องแปลกเลย เพราะว่านั่นคือพระพุทธเจ้า จังหมู่เฮาเนี่ย มันบ่แม่นพระพุทธเจ้าบ่แม่นคนบุรุษเอกของโลกมันก็เดินไม่ได้แล้ว ตั้งแต่หกสิบปีแล้วบางคนยังย่างบ่ได้นอนกองงอเหาะอยู่ หมาเลียปากแผลบแผลบแผลบ สี่สิบปีห้าสิบปีก็ยังย่างบ่ได้ ให้เขาแบกเอาบางคนกัน พระพุทธเจ้าเกิดมาปั๊บพระองค์ทรงดำเนินไปเจ็ดก้าว บนดอกบัวมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับทุกดอกนั่นคือมหาบุรุษของโลก เอกปุคโลเกิดขึ้นในโลกครั้งละองค์เท่านั้น และไม่ใช่จะเกิดได้ง่ายๆต้องนานๆเกิดองค์หนึ่ง พระพุทธเจ้าของเฮา ทีนี้ ประการที่สองที่ไม่ควรคิดก็คือ ฌานวิสัย ฌานวิสัยก็คือวิสัยของคนได้ฌาน จังเฮา เห็นคนเหาะจังสิก็บ่บ่ให้งึดไปตอนนั้นคือมันเป็นวิสัยของฌาน มันเหาะได้ แต่มาเป็นคนชอบคิด เวลามานั่งรอเครื่องบินอยู่สนามบินสนามบิน แอล เอ เป็นสนามบินใหญ่ที่สุดของโลกนะ เครื่องบินขึ้นมากที่สุดโดยเฉพาะบริษัทแอร์บัส ทำเครื่องบินได้ใหญ่กว่า จัมโบ้ของอเมริกา บริษัทจัมโบ้เจ็ดสี่เจ็ดเนี่ย ไม่ได้ใหญ่เท่าแอร์บัสของยุโรปนะ โดยเฉพาะประเทศออสเตรเลียใช้เครื่องบินใหญ่มากไปลงสนามบิน แอล เอ คนไปนั่งรอขึ้นเครื่องบินนี่มากกว่าเรานี่ตั้งสามเท่า ลำเดียวอ่ะ เฮาอยู่นี่ประมาณสองร้อยเครื่องบินมันมันได้ถูกบรรทุกได้เจ็ดร้อย สามเท่า มันขึ้นไปนั่งอยู่จังไดในเครื่องบินลำนั้น แต่หมู่เฮานี่ยังคือจนน้ำหนักคนเราเท่าใดนี่ บัดนี้คนมันหลายกว่านี่สามเท่าไปนั่งทะเลาะขึ้นเครื่องบินลำเดียว บัดนี้มันแล่นขึ้นวึน วึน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  ความเร็วก่อนมันจะทะยานตัวขึ้นนั่นสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะขึ้นจาก ลานบิน ก่อนที่จะขึ้นจาก เลนที่มันวิ่ง ขึ้นต่อหน้าต่อตาเซ้ยเลย บ่ได้จมคาถาหยังจักเม็ด <laughs> มันไม่ได้นั่งสมาธิด้วยเครื่องบินไม่ได้นั่งสมาธิขึ้นต่อหน้าต่อตาเฮา ถามว่ามันขึ้นได้ด้วยอะไรมันก็มีสูตรอธิบายหมดนั่นแหละพูดเป็นวิชาการให้ฟังก็พอได้เรื่องนี้ ไม่ยาก เกี่ยวกับเรื่องความมนความโค้งอะไรอธิบายอะไรออกมาเรื่องของ ก๊าซอะไรต่างๆเอาเคยหูบ่เรื่องลูกโป่งสวรรค์ เคยหูแต่ลูกโป่งสวรรค์หูบ่ลูกโป่งนรกเป็นยังไง <laughs> เราเคยรู้แต่ลูกโป่งสวรรค์ ลูกโป่งนรกคือลูกโป่งยังไงลูกโป่งนรกก็คือ อัดออกซิเจนเข้าไปมันก็ตกตุบมัน ออกซิเจนหนักเป็นธาตุหนักมัน แต่ที่อัดไฮโดรเจนเข้าไปเบากว่านี่นั่นธาตุนรก ก็เหาะขึ้นไป ทีนี้คนเหาะ กับเครื่องบินเหาะ มันก็ต่างกันแล้วเด้ เอานกบ่เนี่ยพูดถึงนกบ้าง นกนี่มันก็นกกระเจ้านะ หาจุบกินป่า ทางนางสุชาดาไปเกิดเป็นนก นางสุธรรมมานันทำบุญโกสง่าอานิสงส์สอผ่าได้นำอยู่ทรงเถิง ปุณหนักสูงโบเนิงคอยเยียงตามโตเหตุให้นางพ่านพบอยู่ในเมืองฟ้า ฝ่ายสุนันท่าหนองพุทธะอันโกงใหญ่หวังให้คนอื่นใดสะหลังสวยสง บุญประสงค์มั่นคือกันกับปีเหตุให้นางน้องนี่เน่ายังอยู่สวรรค์ สุจิตตาน้องนั้นมุ่งใส่ทั้งสวนม้วนปากกาสอนหมูพมอนบินต่อ พ่วงพย่อมสื่นมั่นปลาเหลืองอลามพ่วงมาลิสอนห้อมกัวเขาใส่กัน อานิสงส์ตั้งแต่นั้นอยู่ทรงตามโตถึงเมืองแม่นมูเทผ้าหลอ ให้ค่อยซ่อมไปหนาสุซาดาผู้ประมาทข้าแต่ตกแตงเอเงี่ยงหนาซองแต่เงาหอดแต่เศร้า เริ่มแต่เศร้าหอดปลายอัศดงข้าแต่หลงเงาโตแตงตาท่าแปลง แย่งตั้งสายตั้งขัวมือหอยซ้ำบัดว่าตายหมดมวยได้ไปเกิดจูปาเขา นั่งเข้าเมาเป็นนกเจ้าอยู่ริมหนองตาหักมองเหลียวหาหมูป่าซิวอ่าว ขาเงาเงาทกโถยกลน้อยน้อยขี่โพนโพนตาเลือดตนสุสาดานองหลาพุทธาแป้งแตงแต่โต จอบปลาซิว ยางคนกับคอยางบกายางแห้งยานแผ่นดินถล่ม ปลาซิวมาสับจุก ปลาซิวมาสับจุกพอคนมาปรับมันทะยานขึ้นน้ำเคียงหัวเขามันเนี่ย เห็นคนมามันทะยานวุบขึ้นจากน้ำน้ำฮอดบ่สะเทือน ตัวนี้ก็บ่ได้นั่งสมาธิคือกัน <laughs> เรื่องโมนี่แหละเพิ่นบ่ให้คิด เป็นหยังนอกล้วยมันจังออกมาเป็นแนวนี้เครือมันเป็นจังซี่เป็นหยังบักพริกบางพันหน่วยมันสั้นขึ้นบางพันหน่วยเอาหัวลง ของจังซี่เพิ่นบ่ให้คิด มันเป็นเรื่องวิปากวิสัยวิสัยของวิบากวิสัยของกรรมกรรมวิสัย วิปากวิสัยโลกจินตาเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด เนี่ย คันเฮาคิดไปมันก็เฮ็ดให้เจ้าของเราไม่ใช่พุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้านี่เป็นคนอยากจะรู้อะไรก็รู้ได้โดยการ ระลึกเอาเลย แต่หมู่แต่เฮาเนี่ยมันจะต้องไปหาสูตรคันจะรู้เรื่องแพทย์ก็ต้องไปเปิดวิชาเบิ่งว่าเพิ่นสอนว่าจังได เพิ่นสอนเรื่องผ่าตัดว่าจะได้ รถคันนี้เครื่องมันเป็นจังได รถมอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นยี่ห้อหยังเติมน้ำมันมันบ่ได้เฮาต้องไปเปิดเบิ่งคู่มือ แต่พระพุทธเจ้านี่ไม่ต้องพระองค์ทรงรู้เพียงแค่ระลึก โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง สังพระพุทธเจ้านี่เป็นเป็นบุคคลที่รู้ สังโฆสัพพโลกัสสะ เป็นผู้ รู้ ครอบโลก อัฏฐาอัฏฐายัตถังยตวา อัตเถนิโยเชติ ทรงให้สัตว์โลกเว้นจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และประกอบสัตว์โลกไว้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์อัตเถนิโยเชติ อัฏฐายัตถังยตวาโหทั้งสิ่งเป็นประโยชน์ทั้งบ่เป็นประโยชน์ แต่ว่าพ่อโหแล้วก็ประกอบสัตว์โลกไว้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นี่คือวิสัยของพระพุทธเจ้า ทรงรู้ว่าสัตว์โลกนี้เป็นไปตามกรรม กัมมังสัตเตวิภจติยะทิตังหินปณิตตายะ รู้ว่าสัตว์โลกนี้กรรมจำแนกไว้ ให้ดีเลวแตกต่างกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือคน หูทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ การเกิดการดับของมนุษย์ โมได้เฮานี่ไปเบิ่งหม้อ ลูกห้องไห้ก็ไปเบิ่งหม้อ กล้วยหายก็ไปเบิ่งหม้อ เราเราไม่สามารถที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ก็กลายเอาชะตากรรมไปฝากไว้ เอาไปฝากไว้กับคนอื่นที่ก็บางทีเป็นเครื่องมือของคนบางคน หากิน บางคนมันโอ้ยกันแม่ไปหาหมอท่านคือสิบ่ตายพุ่นนะ ไผสิไปหลอดไผสิไปหนีหม่อมกรรม จริงอยู่ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าโรคบางอย่างรักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย โรคบางอย่างรักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย โรคบางอย่าง รักษาจึงหายไม่รักษาตาย พระพุทธเจ้าเราบอกไว้ ติกานิบาตอังคุตตรนิกายเล่มที่ยี่สิบ พระไตรปิฎก แต่ คนผู้ตายลงแล้วนั่น ก็ตายไปตามกรรมนั่นแหละมันสมควร คือว่าง่ายๆว่าบางคนนี่บ่มีไผขานอนไหลตายไปรับตายไปซื้อบ่มีไผขาก็ตายมันหอดเวลามันเฮายังสิไปจมว่าโอ้ย ตายเร็วแห้งดีเป็นยังไง มันไม่เร็วก็พอสมควรทุกคนตายนั่น เป็นแต่เพียงว่ามันหันแนมน้ำแง่ของอายุมันอาจจะบ่สมอาจจะบ่สมควรเพราะเฮาหูสึกว่ามันตายเร็วไป ตายเร็วเกินไปก่อนอายุครบกำหนดนี่เขาเรียกว่า อาการมรณัง อาการละมรณังก็คือตายในเวลาที่ไม่สมควร บ่ได้หมายความว่าบ่สมควรตายเด้แต่ว่ามันตายในวัยที่บ่สมควรน่ะนะ ต้องฟังให้ถูกมันอยากซับซ้อนในอยู่เด้ เพราะง่ายๆว่าตายนั่นก็คือตายตามกรรมนั่นเองแต่ว่าเขาว่ามันตายไวคือมันหนุ่มๆอยู่น่ะนะน่าสิให้ฮอดเฒ่าก็ต้องคอยตายนี่นะ